One, two, three, come on!
Come on, come on. But my hope will never die.
ครับ สวัสดีครับ ผม God EP God EP 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Poke Saga นะครับ วันนี้เรามารีวิว เจนิต Mimikyu นะครับ ถ้าเรียกผิดก็ช่วยคอมเมนต์ในใต้คลิปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ 471 นะครับ อยู่อันดับที่ 4 ของเซิร์ฟ ก็ถ้ามีอะไร ที่สามารถเพิ่มพลังได้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมเพิ่งเริ่มหัดเล่นนะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่น Mimikyu นะครับ ก็เริ่มจาก skill เลยนะฮะ skill เริ่มจาก passive นะครับ ถ้ามี Mimikyu ในการต่อสู้ เมื่อโปเกมอนใดๆ ปล่อย skill Fairy หรือธาตุผี จะเพิ่ม 15% อะไรวะ โอ้โห น่าจะเปลี่ยนคำแปลสักหน่อย จะเพิ่ม 15% มีผล 3 turn สะสมได้ 3 ครั้ง เมื่อโปเกมอน ใดๆ ปล่อย skill Fairy หรือผี มีโอกาส 20% ได้รับผล อ่านไม่ออก ถ้าตายแล้วสามารถฟื้นได้ อุ้ยโกงอยู่นะ ตายแล้วฟื้นได้ถ้าปล่อยธาตุผีหรือว่า Fairy เฮ้ยเอาไปเล่นทีม Fairy ได้เลย ตัวนี้ damage โคตรแรงเลย สร้างความเสียหายธาตุ Fairy และทำให้เป้าหมายมีโอกาสวุ่นวาย 50% โห ความเสียหายคริสูงด้วย มีความเสียหายคริ 200% ถ้าโดนหนึ่งที โอ้โห น่าจะตายกักเลือดกันเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ skill นี้ เวลาใช้แล้วทำให้ คนที่โดนใช้มีโอกาสติดพิษ สะสมได้ 5 ครั้ง ยังมีคริอีกคริ 200%โดนทีคริแตก ก็ skill นี้นะครับ เป็น skill ธาตุผี ทำให้เป้าหมายไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้ แล้วก็ความเสียคริ 200%ตาย โห damage 125 สกิลเดี่ยวเพิ่มความเสียหาย 50% ให้ศัตรูที่กำหนดและติด buff มีโอกาสคริสูง และสร้างความเสียหายคริ 200% โดนทีขี้แตก แล้ววันนี้ก็สกิลลึกลับครับ ก็ตัวนี้ผมกดไปเท่านี้ วันนี้ ทีนี้ก็11เอ้ย10 ล้านนะครับ เฮ้ยพูดผิด1 ล้าน ก็ ผมจะลองกับสัก stack ผมไม่ได้เยอะด้วยดิ18 ล้านก็แล้วกัน โหเจ้าทีม18 ล้านนี่คือแบบ ถ้า damage ไม่แรงจริงน่าจะสู้ยาก แต่ว่าเมียวผมระดับหนึ่ง ก็ ไม่รู้จะสู้ได้ไหม นะครับ ถ้าเวลาปล่อยธาตุผีออกไปแล้วตัวนี้จะเป็นอมตะ โอ้โห แต่ยังไงก็เจ็บ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ulti ให้ดู ปั๊บหาย ตีโคตรแรง โซนิอาร์ จะห้าวเลยน้องโซนิอาร์อะ ตบปั๊บปั๊บโอ้โห หายไปครึ่ง เปิดเลจิ ทีมนี้มันจะต้องมี damage หนักมากเลยถึงจะสู้มันได้ แล้วผมจะใช้พิษในการฆ่านะ เฮ้ย โอ้โห ติดสับสนอีก โอ้โห ติดสับสนอีก ตาย อุ้ย รอด ลืมไปมี buff อมตะ ตบตบไม่เข้า โอ้โห เปิดเลจิ ติดพิษ น่าจะต้องจัดการตัวนี้ก่อนเลย ไม่ได้เลย เฮ้ย ลืมไป เราใช้ skill ตัวนี้ skill ผีทำให้มัน เคตาย มันดิ้งเลือดไม่ได้ ก็ใช้ skill พิษนะครับ เปิดเลจิไปหนึ่งที อู้อู้อู้ อู้อุ้ยอุ้ยลืมไปผีตี fairy ไม่เข้า เฮ้ย มันธาตุ normal นี่หว่า มันตายยากจังวะ เอา ผิดพลาดอีกแล้ว โอ้โห ผิดพลาดทั้งสอง โอ้โห ต่อไป ลองสัก19 1 ล้าน ล้านเก้าดีกว่านะครับ3 ล้านผมสู้ไม่รอด มันโหดเกินไป ก็ถ้ามีวิธีการใดที่สามารถเพิ่มพลังได้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ โอ้คนนี้10แล้ว10แล้ว ดูผิดคน คนนี้มันโหดเกินไป อู้ยับ โอ้โห ไม่ทันทำอะไรเลย อ๋อ แล้วตัวกิราติน่านี่โคตรจะแรงเลยนะ ควรเก็บซื้อมากเลย ก็แต่ถ้าคนนี้น่าจะรอดนะ อันดับที่6ของเซิร์ฟ โอ้ ปล่อย skill ผีไป buff เนี่ยถ้ากิราติน่าเนี่ยมันจะต้องแบบเก็บ stack ไอ้ speed ต้องเยอะกว่านี้ถึงมันจะโหดมาก ปล่อยธาตุผีไป อาเซวุติไม่เข้านะเพราะว่า มันเป็นธาตุ normal เปิดเลจิ โอ้โหทีเดียวตะ โคตรแรง ulti มัน อู้ ทุบไปแม้มันจะติด stack พิษนะ แต่ว่าอาเซมันเคลียร์ได้อยู่ดี เปิด skill buff ไป ทุบไปหนึ่งทีหาย300,000โคตรแรง ก็ผมว่า น่าจะมากกว่านี้ผมน่าจะไม่รอดแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ